สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ที่ช่องของผมนะครับขอให้ทุกท่านดูคลิปให้จบนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ทุกท่านลองดูด่วนเลยนะครับ เช็คด่วนเลยนะครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับมีราคาสูงนะครับ แน่นอนเลยนะครับดูด่วนดูด่วนดูด่วนมีนะครับ เหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับ ทุกท่านเดี๋ยวให้ซูมให้ดูนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมวางก่อนนะครับ เดี๋ยวผมวางให้ชัดๆอ๋อไม่ชัดนี่กว่าอ่ะเอาอย่างนี้ผมจับนะ ทุกท่านนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหน้าขอบของเหรียญนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับ ที่ทุกท่านยังไม่เคยรู้ว่าเหรียญนี้นะครับ มีราคาสูงนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ขออภัยขออภัยจริงๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เหรียญนี้ครับประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมให้ซูมให้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานซูมเข้าไปเดี๋ยวซูมไปแล้วนะครับ ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวดูช้าๆดูช้าๆใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ทุกท่านนะใจเย็นๆนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแบบในคลิปนะครับ มีแบบในคลิปและที่ผมตามหาอยู่ และที่ผมต้องการตอนนี้ด่วน ผมตามหา และผมต้องการซื้อนะครับ ผมมีนะครับ ต้องการที่สุดเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมบอกเลยต้องมีการผลิตแน่นอนเลยนะครับ ผลิตมาเยอะเท่าไหร่ ทุกท่านเอาเหรียญของท่านขึ้นมาดูด่วน ใครมีพ.ศ. 2530 นะครับ เหรียญ 25 สตางค์นะครับ หยิบเหรียญทุกท่านขึ้นมาดูนะครับ หยิบเหรียญขึ้นทุกท่านขึ้นมาดูนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ที่ผมต้องการแบบไหนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ กล้องไม่ค่อยชัด เดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวจะซูมออกไปหน่อยนิดนึงนะเพราะว่าโอเคนะครับ ทีมงานนะครับเรามีนะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอบไลน์24 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้และลูกค้านะครับ เข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ผมจะทิ้ง ID Line ให้ตอนนี้เลยนะครับ ผมจะส่ง ID Line นะครับ นะครับใครบอกว่าติดต่อทางไหนติดต่ออย่างไร นะครับ ต้องติดต่อช่องทางนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ID Line ให้นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับผมประกาศรับซื้อแบบไหนคุณต้องฟังอธิบายผมด้วยนะครับฟังคำที่ผม พูดด้วยนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวขึ้น ID Line ก่อนนะครับ ทีมงานขึ้น ID Line ให้ก่อนนะครับ ทีมงานขึ้น ID Line แล้วนะครับทุกท่าน นะครับ ทีมงานขึ้น ID Line ให้แล้วเห็นไหมครับทุกท่าน ใจเย็นๆนะครับส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ใช่ เหรียญ ปกติแน่นอนนะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นนะครับเดี๋ยวขึ้น ID Line ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทีมงานขึ้น ID Line ให้แล้วนะครับถ้าใคร สนใจนะครับหรือนะครับ ใครมีเหรียญนี้ครับพศนี้ครับเห็นไหมครับทุกท่านต้องขออภัยนะครับกล้องไม่ค่อยชัดเดี๋ยวขออภัย เรา ต้องขออภัยนะครับเพราะทีมงานขาดไปหนึ่งคนนะครับ ต้องขออภัย เพราะซูมกล้องนะครับต้องคมชัดต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยว เอาเรื่องนะครับเข้าเรื่องเลยนะ เข้าเรื่องเลยนะครับ เข้าเรื่องเลย เหรียญ นะครับพศนะครับนี่ด้านหน้านะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับเห็นไหมครับพศนะครับเห็นไหมครับขอบของเหรียญนะครับของแท้นะครับ ใครมีเดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นเย็นฟังอธิบายด้วยนะครับฟังอธิบายก่อนใจเย็นเย็น เดี๋ยวเพิ่งส่งรูปผมส่งอะไรมาขายก่อนนะครับใจเย็นเย็น ก่อนที่จะส่งอะไรมาขายกันนะครับใจเย็นๆฟังให้จบฟังให้จบฟังให้จบฟัง คำว่าฟังผมก่อน นะครับฟังผมก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับฟังผมก่อนนะครับประเทศไทยพศ 2530 นะครับเหรียญ25 สตางค์นะครับ ฟังผมก่อนนะครับทุกท่านฟังผมก่อนนะอันนี้ผมซูมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมซูมให้แล้วใจเย็นๆนะครับเป็นเหรียญปกติอย่างนี้นะครับ ผมรับซื้ออยู่ขั้นต่ำนะครับผมบอกเลยอะ20 บาทนะครับ20 บาทต่อหน้าเหรียญแต่ทุกท่านยังไม่พบเจอนะครับเหรียญนี้นะครับผมบอกเลยนะครับเหรียญที่ผมตามหานะครับเหรียญที่ผมตามหาเป็นเหรียญ ผมให้สูงสุดถึง รู้ไหมครับผมให้สูงสุดถึง 2,000 บาทนะครับเป็น 2,000 บาทเป็นพศ 2530นี่แบบนี้นะครับเหรียญ25 ตังค์นะครับ นะครับนะครับ นะครับปี30นะครับปีสุดท้ายนะครับถ้าทุกท่านลองพลิกนะครับพลิกเหรียญของท่านนะครับ เดี๋ยวใจเย็นนะครับอันนี้คือเหรียญปกตินะครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นฟังอธิบายนะครับ เหรียญปกตินะครับทุกท่าน เหรียญปกตินะครับ ย้ำนะครับเหรียญปกตินะครับ ขอไปกล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ขอไป นะครับ เราจับให้มั่นคงนะครับเราจับนี่นะครับ พระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วหมุนนะครับหมุนไปช้าๆนะครับนี่ครับเป็นพระเศียรกลับนี้ อันนี้ เราไม่รับซื้อ แต่พศเรารับซื้ออยู่นะครับ20 บาทนะครับพศเห็นไหมฮะมี30นะเห็นไหม2530 20 บาทนะครับผมรับซื้อนะครับ20 บาทแต่ นะครับ ผมรับซื้อพระเศียรตรงใครมีบ้างหรือเปล่าเป็นพระเศียรตรงพระเศียรกลับเราแบบนี้เราไม่รับซื้อนะครับพระเศียรกลับแบบนี้เราไม่รับซื้อ ถ้าเป็นพระเศียรตรง นะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับผมยังไม่มีนะครับผม ยังไม่มีผมตามหาอยู่ผมเอาเหรียญ25 ตังค์มาให้ดูก่อน นะครับผมเอาเหรียญ25 สตางค์มาให้ดูก่อนนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับเหรียญ25 ตังค์นะครับนี่พ.ศ. 2500นะ เนี่ยเราหมุนนะครับเราจับให้มั่นคงนะฮะเอาพระเจ้าอยู่หัวนี่นะครับ เอาพระเจ้าอยู่หัวนี่นะครับแล้วหมุนนะครับหมุนไปช้าๆนะครับ เนี่ยเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ นะครับขึ้นไปทางเดียวกันนะครับขึ้นไปทางเดียวกันเรารับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญนะครับพ.ศ. 2530นะครับพ.ศ. 2530นะครับพ.ศ. 2530นะครับ เรารับซื้อนะครับ เรารับซื้อนะครับ ถึง 2,000 บาทนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับย้ำนะครับเป็นพระเศียรตรง นะครับขึ้นไปทางเดียวกันนะครับอันนี้คือพระเศียรกลับนะครับเรายังไม่รับซื้อ นะครับคือเรารับซื้อตาม สภาพของเหรียญนะครับแบบเอา อธิบายยังไงดีนะครับ เราอธิบายยังไงดี บอกถ้าเป็นพระเศียร ตรงแบบ25 สตางค์แบบนี้นะครับเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ เรารับซื้อนะครับ เนี่ยแบบนี้ เป็นพระเศียรกลับแต่พ.ศ. 2530นะครับพ.ศ.
2530 ผม รับซื้อ 20 บาท ถ้าเป็นพระเศียรกลับ ถ้าใครพบเจอเป็นพระเศียรตรง นะครับ ใครพบเจอนะครับ ย้ำนะครับ ใครพบเจอเป็นพระเศียรตรงนะครับ เป็นพระเศียรตรง นะครับ เป็นพระเศียรตรงแบบเหรียญ 25 ตังค์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวซูมออกไปก่อน นะครับ เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวใจเย็นนะครับ ใจเย็น นะครับ เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ เรารับซื้อนะครับ ถึง 2,000 บาทนะครับ เป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมพระเศียรตรงนะ เราจับเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวให้ชัดเจนนะครับ จับแล้วหมุนนะครับ เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ หันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับ เหรียญ 25 สตางค์นะครับ ถ้าใครพบเจอนะครับ เหรียญนะครับ ปีสุดท้ายนะครับ ปี 2530 นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ ผมรับซื้อ 2,000 บาทนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ แต่ถ้า ไม่ต้องเป็นพระเศียรตรงเราก็รับซื้ออยู่นะครับ อยู่ราคาอยู่ 20 บาทนะครับ เรารับซื้อทุกสภาพเลยนะครับ ขอให้รับซื้อจริงนะครับ แต่ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ เป็นพระเศียรตรงผมย้ำนะครับ ผมรับซื้อสูงสุดถึง 2,000 บาท นะครับ ขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับ ย้ำนะครับทุกท่าน นะครับ สวัสดีครับ